สาวใจกล้า นุ่น สุทธิภาประกาศขอเดินหน้าจีบนักร้องหนุ่มคนนี้ เป็นอีกหนึ่งสาวที่ถูกหลายคนจับตาในเรื่องของความรักสำหรับนุ่น สุทธิภา ล่าสุดเธอได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการของนิกกี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่โดนทัวร์ลง เหตุสนิทใกล้ชิดกันจนเกินไป ในรายการนิกกี้ได้ถามเรื่องหัวใจของนุ่น ซึ่งในตอนนี้เธอโสดแล้วก็ไม่ได้ปิดเปิดใจอยู่ นอกจากนี้นิกกี้ยังแซวเรื่องเปิ้ลปทุมราชอีกด้วย ซึ่งนุ่นนั้นก็ได้เผยว่า เกิดมาไม่เคยจีบใครก่อน แต่กับคนนี้เห็นหน้าแล้วถูกชะตา ผู้ชายคนนี้น่ารักดีเนาะ ถูกสเปค ตรงจริต เห็นเขามานานแล้วแต่ไม่ได้พูดถึง ความในใจเก็บไว้ไม่มีใครรู้ วันนั้นไลฟ์สดใน TikTok กับพี่นิกกี้ แล้วพี่นิกกี้ถามว่า เอาเปิ้ลไหม เปิ้ลโสด ซึ่งเราเข้าใจว่าเขามีแฟนมาตลอด หลังจากนั้นพอเราไลฟ์เปิ้ลก็เข้ามาไลฟ์ด้วย งานนี้จะจีบติดไหม ก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะ รอดูว่าหนุ่มเปิ้ลจะตอบมายังไงนะคะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ